สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนไปที่รังสิตนครนายก ห้าสิบเจ็ด เส้นธัญบุรี
ไป
รับประทานบุฟเฟ่ที่ชื่อว่าร้านเป๋าตุงกุ้งย่างค่ะ
เป๋าตุงกุ้งย่างค่ะ
ร้านนี้นี่บอกเลยว่าเขามีดีที่ความสด สดแบบตกใจโอ้น้องเด้นอยู่เลยค่ะ นอกจากความสดของอาหารทะเลแล้วแล้วก็โอ้โห บอกเลยว่าอาหารเขาหลากหลายมาก ใครที่ชอบรับประทานอะไรรับรองว่าที่นี่จะมีค่ะตอบโจทย์ทุกคน เนื่องจากเด็กๆปิดเทอมวันแรกนะคะ เราก็ต้องไปฉลองนิดนึง เด็กๆชอบรับประทานกุ้งกับปูที่นี่ก็มีตอบโจทย์ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยและคุณแม่แนนเนี่ยชอบหอยแครงลวกเฮ้ยมีด้วยที่สำคัญเขามีหม้อนะไว้สำหรับลวกหอยด้วยมันดี
ค่ะ
และลายอาหารพวกหมูกระทะนะคะ
ดี
ไม่ว่าจะเป็นหมูตับเอยปลาหมงปลาหมึกเอยมียาวมากทุกคน แล้วอาหารทานเล่นคือตกใจมากมันเยอะแบบใครรับประทานครบทุกอย่างคือนับถือ ที่นี่นอกจากจะมีหมี่หยกของโปรดน้องลียาแล้วแล้วก็ยังมีสปาเกตตี้ด้วยนะจ๊ะ
ถือ นอกจากจะเอาใจสายเส้นแล้วแล้วก็สายข้าวก็มีค่ะ
แต่ถ้าใครเป็นสายหวานเหมือนน้องยาดาแล้วก็ของหวานก็เยอะค่ะ จุกๆไปเลยไอตรงไอติมเด็กก็มีความสุขกับ
เด็ก
happy ได้ปิ้งย่างนะคะ ตามใจเขาปิดเทอมอ่ะเนาะรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ทั่วจริงๆเพราะมันเยอะ
มาก
มาที่โต๊ะแป๊บหนึ่งก็เดินไปดูต่อนี่มีบาร์บีคิวอร่อยรสเด็ดมากแล้วก็หมูสะเต๊ะที่นี่คือเลิศจริงๆนะ ถ้าใครไม่ราดน้ำจิ้มก็บอกพนักงานได้นะคะ นี่เลยเห็นไหมมีหม้อลวกแบบหอยแครงนะคะ จะเอาแบบมีเลือดหรือไม่มีเลือดคือจัดไปเลยกุ้งอบวุ้นเส้นก็มีที่เนี่ย
คือนะ
appetizer เขาเยอะมากจริงๆ เอาจริงข้าวผัดนั้นยังไม่ได้ลองรับประทานนะ แต่ว่าหันไปเห็นนี้เลยทุกคน ข้าวมัน
ไก่
ร้อนๆกันเลยแล้วบอกเลยว่านี่ดูดิหนังมันแบบฉ่ำๆแล้วน้ำจิ้มคือน่ารับประทานมากขวัญคืนเลยเห็นปะแล้วมีแบบหมูกรอบนะสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยผัดพริกขี้หนูสดแล้วก็หืม ปูผัดผงกะหรี่เราอะรับประทานไม่ไหวแล้วไงก็เลยตักมาให้พ่อค่ะ
คือ
<laughs> พ่อบอกโอ้เอาอะไรมาอีกลูกเอ้ย
นอกจากนี้แล้ว
แล้วนะคะ พิซซ่าเขาเด็ดมากจริงๆทุกคนแนนกินไปชิ้นครึ่งโอ้โหแป้งเปิงนาเนอร์นี่อร่อย ชีสยืดมากรียาถูกใจยาดาเลิฟแล้วกุ้งทอดนะราดครีมมะนาวนี่คือเลิศคือเอาจริงนะพุงกลางมากทุกคนคือแนนกินจนแบบ
อ่ะ
มันแน่นมากจริงคือผ่านหลายรอบแล้วค่ะร้านนี้ก็แบบอยากจะจัดสักทีหนึ่งเพราะว่าคนเต็มตลอดนี้ได้มีโอกาสดีใจมากมะม่วงน้ำปลาหวานก็คือเลิศทุกคนผลไม้ก็มีหลากหลายนะ
เอา วัน
แตงโมเอยมะละกอเอยจนแน่นพุงกลางไปเลยเพราะเขาไม่จำกัดเวลาเนาะละสามร้อยสิบเก้าบาทรวมน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตลอดสายจ้า
เอาล่ะกิน คน เด็กสูง